โอ้สิตายเหยียบเป็นบอลลอด <laughs> สามีแห้งก่อนบัดนี้สามีแห้งก่อน บัดนั้นจะสิร้องให้ใจเย็นๆใจเย็นๆค่ะค่ะเอาขอเสียงกระเทยเนี่ยบัดนี้ขอเสียงกระเทยเนี่ย อุ่นใจอีหลีไปใช้กระหลายมองหันกระเทย บ่มีหมดลูกมาสร้างแพกระดอกกระแดกระยังบ้า <laughs> ผู้หญิงงอนอย่าไปง้อต่อไปนี้ กระเทยมีให้พึ่งพาได้อาศัย เมื่อพระอาทิตย์ส่องแสงผ่องอำไพ
กระเทยไทยต้องเป็นใหญ่ในแผ่นดิน
กระเทยยังไม่เสียงไง <laughs> ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ จ้าจ้าจับเดี๋ยวนี้ละมือก็ได้ ว่ามือยังไม่หงาเถอะ <laughs> ว่าเล่นซื่อๆเด้อ <laughs> ตามกระแสจังน้อยค่ะมือนี้วันเด็กตัวมือนี้ก็สิได้เชิญเด็กๆจากโรงเรียนนั้นโรงเรียนนี้มาแสดงความสามารถมือนี้เสียงอีสาน special พิเศษสุดสำหรับวันเด็กค่ะ
จับเดี๋ยวนี้ละ
เป็นนาย <laughs> เด็กน้อยไปใส่เบิร์ดเนาะฮะนี่มาแสดงความสามารถทำไมลูกๆโรงเรียนของเราน่าอยู่
โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุก <laughs>
คุณครูกินเหล้านอนเวน เด็กๆนอยางมาเต้นคุณครูนอนเย็นเด็กเล่นเต้นยางเด็กเล่นเด็กเล่นเต้นยาง
อรุณเบิกฟ้านกกาโบยบินออกหากินล่าเริ่มแจ่มใส
โอ้ย ไอ้ไหนเจ้าว่าเจ้าสั่นฮะนี่
แม่บริใจายค่าโทรทัศน์
เป็นยัง
บริบหอดเจ้าขุนทอง
เลยลองใส่ซ้ำนั่นติลูก
ลองได้จำนั่นขอบคุณเนี่ย
ป้า ติโถ โรงเรียนใดมาเป็นโตแบบนี้ฮะนี่ใส่มาเลี้ยงแถวกันดูแลลูกหลา โอ้ยอีนี่มาเป็นตะตอดปวดแต่
ไปตอดปวด
นักเรียนถึงอีหยังนี่
ขี้เคฟ มาสวนยังเกาะ ว่ายบ่ขี้เดียด
ไปจับมือเพิ่น
จะบ่ขี้เดียดไฟเตีย เอามาละยากไม่ยิ่งความสินั่งเขาก็ตีสินคนตัวเนาะ
มีมารยาท
จะเป็นผู้ยิ่งข้างนอก หน้าคือแม่งบงกาบนี่สร้างกาใส่สุนัขเลี้ยนในหมู่อีปอบ
เอเอา ฮะ อย่าข้ามแพง ข้ามแพงแต่ข้ามมันแพงที่ไปข้ามหาที่แตกบอก ไปหาข้ามบอกมาถือพัฒนาเอ้ย มาสวนกัน
คุณเลี้ยงแถวกันไป จะว่ามาแต่โรงเรียนไหนเน่ดอก เอาไม่หยังล่ะ อย่าเฝ้าอย่าเฝ้ายืนอยู่ซื่อๆก่อน
เปลี่ยนซื่อๆจังไดแต่คนตายเขายังหามเลยดิ
เอาถามก่อนนี่เด็กหญิงคนแรกนี่มาจะใส่ลูก
มาจากโรงเรียนนานาชาติค่ะ
ว้าติโถซื้ออีหยังนี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นานาศาสตร์นี่จะว่าศาสตร์จังแน่
ศาสตร์หยัง
ศาสตร์หมา
มึงมันศาสตร์หมา กูลังสิว่าอย่ามาปองคักแน่แต่บางเทื่อก็ได้
อย่าว่ากันอย่าว่ากัน ซื้อหยังลูก
ซื้อโยโกะ
โยโกะ
แม่
เอาอหย่างคือซื้อคือญี่ปุ่นเถอะ
แม่พาไปหากินอยู่ญี่ปุ่นนะ
ไปเฮ็ดหยัง
ฮะ
ไปเฮ็ดหยังอยู่ญี่ปุ่น
ที่แรกแม่ว่าสิพาไปขายปลาแซลมอนไปขายวาซาบิแม่พาไปอยู่2 ปีไม่ได้ขายกันเตือ
เอาไปหยังลูกไปขายหยัง
แต่ขายแต่ก้อยกุ้งกระลาบเท่า
ยายลูกละโยโกะ อย่าเบเถอะลูก
มันเป็นอย่าง
ปากคือหีค่อยหน่อยนี่
เอา มันอิ่มหรือมันเบ๋
แม่ก็ได้ผัวหลายหลาย
เอาคือว่าจะสั่น
ป๋าจากผัวญี่ปุ่นแล้วก็บอกผัวเขมรยังว่า
ห่วย ไปหยังคือว่าจะสั่นล่ะ
ผู้ใดอันนี้ให้ผู้ใดเนาะ
ให้ไผค่ะลูก โอ้ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
มีใบเดียวตี
ไม่หยังพอ
ว่าหน้าเบิ่งเดี๋ยวว่าสี่คนห้าคน
จ้า
ไปอย่างเครียดผู้อื่นเสียใจ โอ้ยกูนั่งก่อนกูเมื่อย
โอ้ ย เบิดจากนี้พาลูกเจ้าไปรอดโบสถ์แน่เด้อ
มันเป็นอย่างล่ะ เอาแล้วเพื่อนในนานๆเหรียญนั่นล่ะเอาแล้วก็ไปหาพาสเตอร์
เป็นหยัง
เหรียญมันบาท
เงินโอ้เงินค่ะค่ะขอบคุณค่ะครับ จ้าจ้าคนยาสูประสันว่า
เออ
คนจะโซแต่พ่อเพื่อนดีนะ
เมื่อนี้เตรียมการแสดงมาตั้งที่ลูก
เตรียมตนะ
เดี๋ยวเบิ่งลืมเบิ่งสูตรตลาดได้สูตรมันจะใส่มางามค่ะเธอ
แต่กี่แม่เป็นหมอลำขอเขา ขอบ่ได้จักเทื่อ
เป็นอย่าง
โอเป็นหยัง
ขอแต่เหล่าแม่ก็ได้
แต่พ่อกูเสียแล้วล่ะว่าแม่มึงไปล่ำขอเข่า
คือว่าจังสัน
เพราะว่าหมาเห็นสินแม่มึง
คือว่าจังสันปู
เบิ่งทั้งหลังไอ้พี่น้องเบิ่งกันน่ะนั่น ถูกรถขอเข่าเจ้าหมาเล่นกัด
อย่าหันไปปานนั่นลูกเดี๋ยวเตรียมการแสดงล่อไว้นะลูกนะ
จ้า
เด็กหญิงโยโกะ
ค่ะ
มาจากจังหวัดไหนก็ลูก
ฮะ
มาจากจังหวัดไหนนะ
มันจะศรีสะเกษ
ผู้สาวศรีสะเกษ
แมน
ขอเสียงในเปียงพี่น้องว่าดี
ขอเสียงคนศรีสะเกษนะเร็ว
หลายอยู่ก็หลาย
เฮ้ยถ้าพ่อผู้ให้คือกันเหมือนกับแม่ กระเบื้องเนี่ยไปอย่างหนามันงามบ่สิไปห้องน้ำมันนั่น
มาอยู่ตายหลายแต่ศรีสะเกษคือบ่หาปู่ของก็กระเทียมอยู่ย่างชุ่มหน่อยปุ่น
ว่าต้องสงสัยว่าไปยังหอมที่สะเกดคือเนา
เป็นไง
เป็นหยัง
เบื้องหน้าเบื้องโลด
มึงนั่นแหละมึงก็อยู่ศรีสะเกษอีปอบ
อยู่คนละโซนกูอยู่ทั้งปีกไก่ใหม่มาด่านพุ่น
มึงเนี่ยบ่สมควรขายปีกไก่ไม่มาดัน
เป็นอย่าง
อีน้องเอ้ยบ่อยากเว้าพื้นมันแต่กี่แม่มันขายปีกไก่ไม่มาดันบ่รวย
เป็นหยัง
บ่ได้เปลี่ยนมาขายเป็นปีกไก่ไม้พะยูง บ่เกิน3 มื้อเต็มร้าน
บ่ต้องห่วง
เป็นหยัง
ฮะ
ติโถคนติดเตรียมหน้าลูกค้าตี
ตำรวจมาจับพ่อแม่มันแล้ว
ไม่พยุ่งคุณนสู เดี๋ยวแม่ไผ่สนิทเรียนโรงเรียนไหนลูก
คุณครูคะหนูกุยค่ะ
กุยอย่างลูก
กุยเด็กหญิงสองคนค่ะ
มึงสิคุยแม่ไม่ยังภาษากูเหี่ยวใส่สินซื่อ
ป้าติโต
แต่ไม่ได้ถือมึงถือหมากระเป๋าหรือถือหมาอยู่ในหันน่ะอีปอบ
กระเป๋าโรงเรียนเขาค่ะ
เหรอ
ชื่ออะไรลูก
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิง
โอ๊ย ที่ผ่านใช่ไหมกูขี้เดียดเด็กหน่อยมึงว่าจริงๆมันมาขึ้นไปทัวร์เนาะ
เออ
หนูชื่อเด็กหญิงเอ็นดี้ค่ะ
โอ้เด็กหญิงเอ็นดี้
ชื่อเข้าโรงเรียน
เออ
โอ้ยกูเมื่อยนะ
เด็กเรียนจำชื่อว่าได้
เอ็นซีศิวะบวรวัฒนาดีลาเลิศสุรกุลค่ะ
ป้า
โอ้ ย กูถามแน่
เออ
นามสกุลมึงหรือ ชื่ออบต
แม่มีผัวเยอะค่ะ
สะสมนามสกุล
เอานามสกุลพ่อมาต่อกันค่ะ
ว้ายแสดงว่าแม่เธอเป็น
จะเป็นพัก เออ
เออ
มึงเบิ่งลูก
มาจากโรงเรียนนานาชาติ This is
ผู้ใด ค่ะผู้ใดใดค่ะ ผู้ใดถามเนี่ยค่ะ
เด็กนานาชาติค่ะขอบคุณค่ะ
สี่คนผู้ใดพอ
ตายแล้ว
แม่นบอก
ไม่ใช่หำฉันแป๊ดใส่เขาเหรอคะ โอ้ยตายจริง
ขอบคุณหลายๆเด้อพอเด้
เด็กนานาชาติไม่แคร์ค่ะ
อหลับๆรวยๆเด้อ ประทับใจหลายน้ำตาสิไหล ว่าคิดว่าสิถึงรางวัลที่หนึ่งจังเม็ด
โอ้กูขี้เดียดนักเรียนโรงเรียนนี่มันจะใส่สู
มาจากโรงเรียนวัดอ้อมน้อย ขอเสียงหน่อยค่ะ
เดี๋ยว นะโรงเรียนอ่อนน้อยเป็นแค่ที่จือ
ไม่ได้เป็นทุกคนหรอกเป็นแต่หนูคนเดียว แม่หนูอาชีพเก็บขวด
กูถามแน่
พ่อกับแม่หนูแยกทางกันตั้งแต่น้อย
เอา
ทำไม
พ่อหนูไปยโสแม่หนูไปอุดร
โอ้
หนูอาศัยอยู่กับย่า
ย่า
บ่แมนย่านี่แหละย่าเกี่ยวย่าให้วัวรับจ้างเนี่ย
กูถามเนี่ยโรงเรียนอ้อมน้อยหรือมึงได้กินนมโรงเรียนไหนเขาจะเกลือบ่หญิง
บ่ได้กินนมโรงเรียนกูได้กินแต่นมวัว เพราะว่าโรงเรียนกูบ่มีความมีนม ผู้เฒ่าหมดแล้ว อะไรเหรอคะ
เธออยู่บ้านนอกเธอทำไมได้หางปลาช่อนแห้งมาติดตา
มันบ่แม่นหางปลาช่อน
ไม่หยัง
ขนตาหนู
ขนตาหนู ใส่หนู
หนูก็อยู่ในป่าผลละเนาะ
ใส่เบิ้งคักๆก็น่ะลูก ป้า
เฮ้ยห่านี่เนาะ
ขนตาจะได้กลัวเป็นไพ่หงามุกเชียงหน้า
ว่าเป็นพ่อ
ทำไม
นี่ผมเธอหรือลูก
แม่คนมันคือเกิดไปหอดพูนบาน วิชาคณิตศาสตร์จงจับเฉลียงไปนี่เลย
นี่ผมเธอหรือหมักตาลสุกเนี่ย
มันบ่แล้วได้ดีเนาะ ข้ามหน้าข้ามตาไปกูบ่มีชีวิตฮะ ก็เบิ้งเอาตัวตานี่อยู่แหม แต่คนตาบอดมันก็บ่ถามได้ล่ะ มันได้แบ่งร้อยมันก็ว่าขอบคุณค่ะมันบอกว่าแบ่ง20มาแบ่งร้อยมันหมดแต่คนตาดีจะมาถามหาที่
อ่านลุกขึ้นค่ะเด็กหญิงพูด
เดี๋ยวเขาจะเอาเงินให้หนูอยู่ เอามาก่อนพระจะไม่จับฟรี่เนาะ โอ้ยเห็นมาแล้วทีละกันนี้บอกกันสี่เนี่ย เสียใจเลย เอออย่าเมื่อแย่จบเบื้องหน้าเจ้าเนี่ย
ไม่
ข้ามแก้ว
นี่ข้ามแก้วบ่ว่าซั่น
นี่แหละข้ามแก้วข้ามแก้วข้ามแปะข้ามมาข้ามหอดขวดคน ข้ามหอดหัวเมื่อเงื่อนคนละเมาไหล
เมื่อนี่สปีเชียลเขาไม่ได้เรียนข้ามแก้วเมื่อนี้
เออ
เขาเป็นนักเรียนเมื่อนี้วันเด็ก
คุณครูขาคุณครู
ไม่หยัง
แมงกี่นวลเข้าหูหนู
เธอก็อย่าไปนั่งตีสิลูก เด็กหญิงโยโกะ
ค่ะ
วันนี้ครูให้เตรียมการแสดงมาสำหรับวันเด็ก เธอจะทำอะไรลูก
ทำอะไรดีล่ะคะ
ถามครูแล้วครูจะถามไหมคะ
อ๋อ ดิฉันในฐานะที่แม่ดิฉันเป็นหมอลำเก่าค่ะ
ค่ะ
ก็สิล่ำเท่านั้นตัว
โอ้อาจจะสี่ชนะ
ฮะ
ล่ำให้พ่อแม่พี่น้องเฮามวนจะตอนนี้
อีหลีติค่ะที่เธอ
โอ้ยไม่อย่างที่เชื่อ
คุณครู
นักเรียน
โอ้ครูบอล
อีลีบอกว่าปะโล
เด็กหญิงโยโกะกะร้องเพลง
ค่ะ
เด็กหญิงเอ็นสีเด้อลูก
ค่ะ
เด็กหญิงเอ็นสีสิทำอะไรคะ
เนื่องจากดิฉันมาจากกาฬสินธุ์ดิฉันจะลำภูไทยเพราะๆค่ะ
โอ้ลำพูไทยพอ
พวกเธอฟ้อนใส่ฉันนะ
โอ้
ขอดนตรีหน่อยค่ะ
ความสามารถพิเศษนะคะ
โอ้ยนอ
ลำพู ป้อนไปลูก
โอ้
ป้อนให้บูแน่
ย
เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่า
เฮ้ยอย่า
เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่า
เฮ้ยอย่า เฮ้ยอย่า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 
แบบนี้นะ
เฮ้ยอย่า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 
โอ้นอ
เฮ้ยอย่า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 
เฮ้ยอย่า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 
เศร้าเศร้า
เฮ้ยอย่า
เลยว่าให้มูลอง
เสียน้องจังไหนกับบ่อธิบายบอกว่าให้ว่าเฮ้ยอยากกูก็ว่าเฮ้ย
เธอก็อย่าพูดตลอดหลายเธอเฮ้ยอย่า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 เถื่อเดียว
ก็จะบอกตั้งแต่แรกนี่เอา
เอาไม่เอาไม่สนะ
โอ้ยนอ
เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่า
ว่าเดียว
เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่า
ว่าเดียว
บัดนี้
เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าว่าเดียว เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าว่าเดียว
เดี๋ยวแค่ชาติศูนย์แล้วบัดนี้
ไม่ ไม่อยากไป
เฮ้ยอย่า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 
เฮ้ยอย่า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 
เออ
จะสี่เกียมันก็บ่มาดอก เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ย
โอ๊ยไม่เอาแล้วเอาแบบจวดจ้าให้เพื่อนสาวได้เต้นดีกว่า
แบบไหน
ค่ะ
แต่นายหนอจักสแตกที่นี่แหละที่สแตกเข่าหย่ำว่าปึกแต่โรงเรียนนี่กูเล่นได้จ้ะ
ไปมาดิบ่ต้องเฮ้ยอย่าดอก
เอาเต้ยใช่ค่ะบัดนี้เต้ยใจโก
อ่ะเจอจ้ะโอ้ยกูขี้เกียจหนาอีห่าเลย
เป็นอย่าง